สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะพามาดูการซ่อมทีวี Sharp ครับ วันนี้จะเป็นทีวีรุ่น แอล ซี ขีด ห้าสิบ แอล อี สี่สี่ศูนย์ เอ็ม นะครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ไฟแดงติดพอกดแล้วเป็น ไฟแดงก็จะดับไปนะครับ ไม่ขึ้นมาเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับพอเสียบปลั๊กเนี่ย จะมีไฟแดงโชว์ตรงนี้ครับเนี่ยขึ้นขึ้นไฟแดงแล้ว ปกติไฟแดงเราก็ กด power นะ ไฟแดงก็จะดับใช่ไหมครับ พอดับแล้วปกติจะต้องขึ้นเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวนะแต่ ตัวนี้ไม่ยอมขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ดับไปเฉยๆนะครับเนี่ย เคาะดูก็ไม่มีแสงวูบวาบให้เห็นนะครับ คือหลอด backlight ก็ไม่ติดนะครับ เสียงก็ไม่มี เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่ามันจะเสียที่ ส่วนไหนกันนะครับ ติดตามไปด้วยกันครับ พอเปิดฝาหลังออกมาครับ ก็รุ่นนี้จะมีสองบอร์ดนะ สองบอร์ดหลักๆก็จะเป็น เมนบอร์ด เมนบอร์ดไม่ใหญ่นะรุ่นนี้เล็กๆนะส่วน supply นี่ใหญ่หน่อยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น T-con เดี๋ยว อาการตัวนี้ก็คือ เปิดไฟแดงติดแต่พอกด power แล้วไฟแดงดับ แต่ไม่ยอมขึ้นเป็นสีเขียวแล้วปกติจะต้องขึ้นเป็นสีเขียวนะเดี๋ยวเราจะ สาธิตให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับนี่ผมแกะ แกะชุด ตัวรับรีโมทแล้วก็สวิตช์ ที่มันจะติดอยู่กับฝาหลังนะฮะคือมัน ก็เลย เอาออกมาให้ดู ชัดๆนะครับเดี๋ยว หาที่รองไว้ก่อนนะอ่า อ่าทีนี้ก็จะผมจะเสียบปลั๊ก ทดลองดู เสียบปลั๊กแล้วก็ นี่ ปกตินะครับตัวนี้ เราจะปิดเปิด ปกติถ้าเปิดต้องเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ อันนี้ปิดก่อนนะครับเนี่ย สีแดงใช่ไหมครับ ออกแดงแล้วก็กด power ทีนี้ แดงก็ดับอยู่แต่ สีเขียวไม่ขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ backlight ก็ไม่ติดนะครับ ดู เนี่ย เนี่ย backlight ไม่ติดนะเดี๋ยวเราจะเช็คไฟชุดขับ backlight นะ เช็คชุดขับ backlight ดู ว่ามันจะมี ออกมาชุดนี้ไหมนะเนี่ยชุดขับ backlight เดี๋ยวเราจะถอด ชุด supply ออกมาเช็คข้างนอกดูก่อนนะครับ ดูว่ามันมีไฟครบทุกชุดไหม อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน ทุกครั้งต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ โอเคแล้วจะถอดชุด supply นี่ออกมาก่อนครับ ถอดสาย backlight ออกก่อนนะ ใช้ตัวนี้ลองนะลองก่อนนะมันจะช็อต ทีนี้เราก็มาไล่ดู วงจรก่อนว่า ไฟ มันมีกี่ชุด จะมีไฟอยู่เดี๋ยวนะ ชุดแรกก็คือชุดห้าโวลต์คือชุดนี้ฮะเนี่ย ชุดห้าโวลต์ เป็นชุดไฟ standby นะฮะห้าโวลต์นี่น่าจะมี ไฟนี่มีแน่นอนแล้วนี่ห้าโวลต์นี่เพราะว่า อ่าหลอดติดแล้วหลอด ชุดนี้ห้าโวลต์ต้องมีไฟออกมาห้าโวลต์อ่าโดยมีโดยผ่านหม้อแปลงตัวนี้ อ่าส่วนไฟขับ backlight อ่าก็จะเป็นชุดนี้ อันเนี้ย เนี่ย เนี่ยก็จะเป็นชุดนี้ เนี่ย ก็คือใช้หม้อแปลงตัวนี้ เป็นตัวขับนะครับเนี่ยมาชุดนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น วงจรควบคุมแรงดันไฟนะครับให้ได้สามร้อยแปดสิบตัวนี้ นี่ ชุดนี้นี่ MOSFET ตัวนี้ตัวนี้ อ่า ส่วน ที่ ใช้ขับหลอด backlight ก็ชุดนี้ก็จะมี MOSFET สองตัวนี้ นะครับ เนี่ยจะมีสองตัวนี้แล้วก็มี ไอ ซี ที่มันอยู่ด้านล่างเป็นตัวขับนะครับ มี ไอ ซี ใหญ่ตัวนี้ ขับ MOSFET ขับ MOSFET สองตัวนี้ เนี่ย ก็จ่ายไฟออก ชุดนี้ เนี่ยออกมา คอนเดนเซอร์ ตัวนี้ ในสามตัวนี้เป็น ฟิลเตอร์ไฟนะนี่ ผ่านไดโอดเนี่ยเนี่ยไดโอดนะเนี่ย เนี่ย นี่ถ้าดูจากด้านบนก็ เนี่ย C สามตัวนี้ เนี่ยแล้วก็มีไดโอดสองตัวนี้อ่า ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นไฟต่ำ อันนี้ก็จะเป็น อ่าไดโอดตัวนี้ เนี่ยแล้วก็ ฟิลเตอร์ไฟ ชุดอ่าเดี๋ยว นี่ชุดนี้นะเนี่ย เนี่ยไฟก็น่าจะ สิบกว่าโวลต์นะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราจะ วัดไฟชุดนี้แล้วก็วัดไฟชุดนี้ ดูว่ามีไฟออกมาไหม นะช่วงที่ เรากด power นะครับเดี๋ยว อันนี้เสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กปั๊บ ตรงนี้เสียบปลั๊กแล้ว เราจะวัดไฟให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะมีออกมาไหม หรือยังไงนะครับ ดู เช็คไฟแต่ละจุดก่อนนะครับ ก็ อ่าชุด standby อะไรนะฮะ standby ก็คือชุดนี้อ่าเนี่ย เนี่ย standby ก็คือชุดนี้ฮะเนี่ย ก็คือวัดไฟที่ C ตัวนี้นะครับอ่าแล้ว เนี่ย เนี่ยก็คือ จุดนี้นี่ฮะ C ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะวัดก่อนนะ โอเคฮะ อ่าเราก็ตั้งมิเตอร์สัก อ่ายี่สิบโวลต์ ลบอยู่ด้านนอกครับบวกนะนี่จะมีบวกลบอยู่ อ่าได้ห้าจุด ห้าจุดหกนะโอเค อ่าส่วนไฟ อ่านี่ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่ง on นะครับตัวนี้ไม่ติดนะไหมเนี่ย ถ้าจะให้ติดก็ต้องปิดก่อน on ก่อน off ก่อนนะครับ เนี่ย off แล้วก็สีแดงแล้วนะครับ แดงแล้ว แดงแล้วทีนี้ก็ on ปั๊บอ่าก็ดับปกติจะต้องขึ้นเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวสีฟ้านะ <coughs> ทีนี้ก็วัดไฟ ชุดที่จะไปขับ แอล อี ดี ก็คือชุดนี้นะครับอ่านะ <coughs> เนี่ยก็คือชุดนี้ ที่คอนเดนเซอร์สามตัวนี้นะครับ เนี่ยสามตัวนี้วัดตามขั้วนะครับ ตั้งสักสองร้อยก่อนนะครับ ตั้งสองร้อยแล้วก็วัดดูนะครับ บวกลบ เนี่ยไม่มีไฟออกมาเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยไม่มีไฟออกมาเลยชุดนี้ เนี่ยตรงคอนเดนเซอร์สามตัวนี้ไม่มีไฟ ปกติจะต้องมีไฟนะครับเนี่ย และอีกจุดหนึ่งก็คือจุดไฟต่ำก็ อ่า ก็คือจุดนี้ที่คอนเดนเซอร์ตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะประมาณสิบกว่าโวลต์นะเนี่ยวัดดู เนี่ยไม่มีไฟออกมาเลยครับเห็นไหมครับ ศูนย์โวลต์คือ ตอนนี้ก็คือตัวหม้อแปลงตัวนี้ไม่ทำงาน หม้อแปลงตัวนี้ไม่ทำงานแล้วก็มาเช็คดูว่า หม้อแปลงตัวนี้ทำงาน ตัวที่จะทำให้หม้อแปลงนี้ทำงานคือตัว มอสเฟต สองตัวนี้นะ สองตัวนี้ดูซิว่าจะมีไฟไหมนะ ไฟเราวัดไฟสามร้อยดูก่อนนะครับ เนี่ย อ่าสามร้อยก็คือคอนเดนเซอร์ใหญ่ตัวนี้ นะ วัดปั๊บเนี่ยสามร้อยเห็นไหมครับ จะข้ามฟิวส์ตัวนี้มา เนี่ย เนี่ยข้ามมาหา MOSFET สองตัวนี้ นะ มีไฟใช่ไหมครับ อ่า MOSFET ตัวนี้จะทำงานได้ก็ต้องมีอ่า ต้องมีสัญญาณส่งมาจาก ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เอ็ม ซี แซด ห้าสองศูนย์ห้า เอส อี นะครับ มันจะเป็น ขับทั้งสองชุดขับทั้งชุด ไฟใหญ่แล้วก็ขับทั้งชุดควบคุมไฟนะครับเนี่ย แล้วก็เปิดดู Data การทำงานว่าไฟมันขาไหนครับตัวนี้ก็จะเป็น ไฟก็จะอยู่ที่ขาแปดนะ ขาแปด เราจะวัดไฟที่ขาแปดว่ามีไฟไหม ปกติจะต้องมีไฟ นะนะ กาวก็คือจับจับที่เดียวกันกับ คอนเดนเซอร์ใหญ่ตัวนี้นะครับ ขาแปดก็ไล่ก็นับมานะนี่คือขาหนึ่งใช่ไหมเขาจะบอก ขาขาแปดเป็นกาวขาห้าเป็นไฟนะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้ ห้าตัวนี้เอาง่ายๆก็คือมันจะมามี เข้าตรง C ตัวนี้ ขาห้านะครับ เนี่ย เนี่ย ตอนนี้มัน on อยู่นะเนี่ยนี่ไม่มีไฟใช่ไหมครับ เนี่ยไม่มีไฟเนี่ยเนี่ยไม่มีไฟเนี่ยแต่ถ้าไฟสามร้อยนี่มี ฮะ มันเกินอ่าเห็นไหมครับ ไฟสามร้อยมีแต่ไฟ เนี่ย ไม่มีไฟมาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้อ่า แล้วก็ไล่ดูว่า ไอ ซี ตัวนี้เอาไฟมาจากไหน แล้วก็ไล่ย้อนไป ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะมาข้ามตัวนี้อ่า เนี่ย มันจะมาฝั่งนี้นะมาตัวนี้เนี่ยเนี่ย แล้วก็จะมาหาทรานซิสเตอร์ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ มันจะมาหาทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นจะเป็นหน้าที่เป็นทรานซิสเตอร์สวิตช์นะเนี่ยฮะ เนี่ย ในทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันต้องมีไฟนะครับต้องมีไฟ มันต้องมีไฟมาแช่อยู่ขาหนึ่ง อีกขาที่มาจ่ายนี่ต้องไม่มีนะเนี่ย แล้วเราจะวัดดูว่ามันมีไฟมาไหม เนี่ย ก็จะมีทรานซิสเตอร์เหมือนกันนะตั้งสัก ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ปกติจะต้องมีไฟนะเนี่ยต้องมีไฟ เนี่ย ในขานะมันต้องมีไฟที่ อ่าต้องมีไฟสักขาหนึ่งแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีเนี่ย ไม่มีก็แสดงว่า ไฟ ไม่มีจ่ายให้มา หาทรานซิสเตอร์ตัวนี้ อ่าแล้วมันเอามาจากไหนทีนี้ เราก็ไล่ไป เนี่ยผ่าน มาหาคอนเดนเซอร์ตัวนี้คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็จะมา มามีไดโอดตัวนี้อ่าเนี่ย คือปกติ ในหม้อแปลง switching ตัวนี้ มันจะมีทั้งหมดสี่ขานะ จะมีไฟอยู่ไฟสามร้อยเข้าแล้วก็ออกมาหา ไอ ซี ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวทำไฟต่ำมาเลี้ยง เนี่ย นี่ เนี่ยมันจะผ่านไดโอดออกมาชุดจุดนี้ เดี๋ยวนะจะวัดให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยได้ ได้เนี่ย ได้สิบโวลต์เห็นไหมครับ เนี่ย สิบโวลต์ตัวนี้ก็จะ คือมันมาจากไดโอด อ่านี่ ฟิลเตอร์มาจาก switching ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้าไดโอดตัวนี้อ่าไหมครับเนี่ย ปั๊บน่ะเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยอยู่ก้นไดโอดตัวนี้มีไฟ พอข้ามมาหัวไดโอดนี่ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยดูดูนะครับมันจะมีไดโอดตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับไดโอดตัวนี้ เดี๋ยวมันจะถอดปลั๊กก่อน อ่าถอดปลั๊กแล้ว นี่ เนี่ยมีไดโอด เมื่อกี้วัดไฟชุดนี้มีนี่ขานี้ แต่ข้ามมานี่ไม่มีนะ เดี๋ยวจะวัดไดโอดว่ามันใช้ได้ไหมนะ วัดไดโอดเราก็ตั้ง โอห์มฮะ คูณหนึ่งก็ได้นะหรือจะวัดตรงไดโอดก็ได้แต่อันนี้ผมจะวัด อ่ามิเตอร์ทั่วไป ปกติไดโอดจะต้องขึ้นด้านหนึ่งมีขึ้นด้านหนึ่งนะนี่ นี่ ไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย สลับข้างไม่ขึ้นเห็นไหมครับ นี่ปกติด้านนี้ต้องขึ้นนะอันนี้มันขึ้นนิดเดียวนะครับเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะถอดไดโอดออกมา ไดโอดก็คือตัวนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนว่าตัวไหน อ๋อใช่ครับตัวนี้ เนี่ย วัดให้ดูครับ เนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย ปกติจะต้องขึ้นด้านหนึ่งถ้าไดโอด ไม่ขึ้นนะ เนี่ยไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะวัดตัวที่ใช้ได้ให้ดูนะครับอันนี้ใช้ได้นะ อ่าขึ้นใช่ไหมครับ อีกด้านหนึ่ง อ่าไม่ขึ้นนะโอเคนี่ ถูกต้องแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ทีนี้ ใส่ก็สังเกตฮะอ่า หัวจะมีขีดใช่ไหมครับเนี่ย อ่าจะมีขีดเนี่ยขีดขาวๆนี่ก็คือ อ่า ในวงจรก็จะเป็นขีดเหมือนกันฮะเนี่ย เนี่ยจะเป็นขีดเหมือนกันนะ ทางปลายแหลมๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะวัดไฟ อ่า จุด อ่า จุดนี้ให้ดูนะครับ โอเค กาวก็คือจับตัวนี้ขั้วลบตัวใหญ่แล้วก็ อ่า ไดโอดใช่ไหมครับนี่ อ่าน่าเป็นสิบสามแล้วพอเนี่ย ได้สิบเจ็ดนะผ่าน ไดโอดตัวนี้มาได้สิบเจ็ด แล้วก็จะมาวัดไฟอ่า ตรง ไอ ซี อ่า ขาห้าของ ไอ ซี ทีนี้ ดูนะ ปั๊บขาห้าก็คือ C ตัวนี้ อ่าได้สิบหกจุดเก้าใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ย ดูทรานซิสเตอร์ตัวนี้มีไฟ อ่ามีไฟไหมครับนะ มีไฟทั้ง อ่า มาดู C ดูไฟที่จะออกทีนี้ เนี่ย C ตัวนี้ ตั้งสักสองร้อยก่อนครับ C ตัวนี้น่าจะเกินยี่สิบอยู่แล้ว อ่าได้สี่สิบเก้าใช่ไหมครับนะ ออกมาแล้ว แล้วก็ตัวไฟต่ำตัวนี้ อ่าที่ตัวแรกก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับ อ่าวัดดูปั๊บอ่าได้สิบแปด อ่าเห็นไหมครับมีไฟทุกจุดแล้วเนี่ย เนี่ยให้สังเกตนะไฟนะ ขึ้นแล้ว อ่านะเป็นสีแล้วเห็นไหมครับ เป็นสี เขียวแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่คือปกติครับ เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็เสียบสาย อ่า backlight เข้าไปดูว่ามันจะ backlight จะติดไหมนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน อ่าเสียบปลั๊ก ไฟเขียวขึ้นไหม อ่าเขียวขึ้นแล้ว อ่า อ่า backlight ติดแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ย backlight ติดแล้ว สองไม้เราเห็นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็เปิดดูภาพดูว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน หลังจากที่เราประกอบทุกอย่างเข้าเรียบร้อยแล้วก็เราจะเสียบปลั๊กลองดูนะครับ อ่าเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้ว อ่าขึ้นมาแล้ว อ๋อตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งทีวีนะเดี๋ยว อ่ากดลงมา เอ วี
คนทำร้ายเพราะก่อนหน้าที่จะกองทัพเรือ
นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยว่ามีภาพมีเสียงเป็นปกติครับ
โดนฟ้องร้อง เคยโดนลูกหลงแบบนี้อีกไม่คิดว่าครั้งนี้
เนี่ย ก็
ลูกจะมา
สรุปตัวเสียก็คือเปลี่ยนไดโอดเป็นหนึ่งตัวครับเป็น
อายุ ปีเอง
ไดโอดจ่ายไฟมาให้ ไอ ซี ได้
ไม่ด่าเลย
ในชุด supply นะครับ
บอกเลยยัง
ก็
ไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้
ไม่จบเลย
ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา
เรียนให้ซ้ำ
กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่